อากาศร้อนๆแบบนี้อยากกินอะไรเย็นๆจังเลยครับ คุณครูบีม
โอเคได้เลยครับ จัดไป
เย้
หลังจากที่น้องเตชินบอกว่าครูครับอยากกินอะไรเย็นๆเมนูมื้อนี้ครูก็จัดน้ำแข็งใสให้น้องเตชินนะคะทุกคนคะครูก็เอาน้ำแข็งลงไปบดให้ได้พอประมาณนะคะ แล้วเราก็มาจัดหน้าด้วยขนมปัง น้องกินแต่ขนมปังนะคะ ก็เลยใส่แต่ขนมปังแล้วก็มาใส่น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มากชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย แล้วครูก็มาเลือกสีให้น้องก็คือสีแดงครูบีบไปใดบ่โดนนะคะน้องบอกว่าครูครับ ผมไม่เอาสีแดงหมดนะ ผมขอเป็นสีฟ้าด้วยครูก็เลยจัดให้น้องอีกทางหนึ่งเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มาบีบตามด้วยนมข้นนะคะ เมนูมื้อนี้ก็คือน้ำแข็งใสพร้อมเสิร์ฟเตชินค่ะ
ว้าว น่ากินจังเลย